อ่อน เรานอนเอ้ยแกไม่ว่าก่อนไปอยากได้ลูกก้อนเอาห่างที่ผัวป่า การทำไรการทำนาทั้งสวนน้ำสวนโบกอย่าสะตกใจเลยเมื่อเป็นเขยสารคามเป็นเขยบ้านโคกลามเป็นเขยบ้านโคกลาม คนงาม เออ โอ้ยละน้อ คนเมือง เอ้ย เอาอันนี้ก็ฟังเอาเด้อกันจากการเรื่องเป็นมาแต่ก่อนผัวกับเมียบ่ย้อนถึงสูงถึงสูงเรื่องนี้เกิดมาโดนแต่โบกแต่เขานานนั้นแล้วอันนี้เป็นเรื่องเล่าสืบตามกันมาบ่นานแล้วก็มีวันเวลาขีดเขียนไม้ไว้ทักผู้ผัวนั้นใดชื่อว่าบักห้อยบักห้อยเมียผู้ติดตามสอยชื่อว่าอีหลอกอีหลอกฟังแต่สื่อนานบอกว่าเป็นคนสำคัญมาอยู่กินนำกันได้สิบปีหน่อยลูกนั้นแล้วลูกกะหลายบ่คอยเศร้าหนึ่งพอดีพอนั้นแล้วพอออกมาแต่ละพี่ได้ลูกเป็นคู่จนว่าหมองแค่รู้ละบ่มีเพียงพอแนวเขากินนั่นได้ขอเสียเหลือคนบาทเพื่อนหลวงพ่อก็เลยฉลาดเมตตาสงสารก็เลยรีบจัดการสร้างเฮียนให้อยู่พ่อนั่นละพ่อสิได้มีหมู่ไก่วัดไก่ว่าพอนั้นแล้วพอสิได้รักษาลูกหลานให้ดื้อแต่อยู่มาเด้อหลายมือเป็นปีเป็นเดือนก็เลยเกิดสะเทือนไปหอดหลวงพ่อ เหตุว่าผัวเมียก็ลาวิวาทบาดหมางร่วมเดียวเถียงกันนั่นละในเฮียนข้างวัดเหตุว่าผัวเมียก็ลาวิวาทบาดหมางย้อนว่าขาดสตางค์ค้าขายใบกีลูกกะไหลบ่ดีออกไหลออกหลวงลูกกะไหลเอาดีออกไหลออกหลวงออกกันมาเป็นพวงปั่นเป็นปานไก่ลูกผู้น้อยผู้ใหญ่สับสนปนเปผู้ลังคนไก่เกเรตีกันซุ่มมือเถียงกันซุ่มมือจนหลวงพ่อหูอื้อเกิดความรำคาญจะได้มาละประสานซอยจ่าซอยเบาขอให้พวกผู้เจ้าหักของปองดองไอ้ปะกับละประกอบเบาจ่าคำมวลยาสะเกียดสะดวนโกธาลาวีเอาแต่ความดีๆปรึกษาจาตานยาสะมัวคัดค้านเรื่องอดีตความหลังให้พวกเจ้าผูกฟังความดีตัวอย่างลูกจังสีเจ้ากะยาอยู่ห่างให้สร้างแต่ความดียังสิมีราศีครอบครัวของเจ้าพ่อได้ฟังความเบาหลวงพ่อมาสอนกะยังพอได้นอนหลับตาคืนหนึ่ง มือสองมาหน้าตึงหน้าบูดตาเขียวฟังแต่เสียงไม่เลี้ยวไล่ตีลูกน้อยจากเสียงดาจากเสียงปล่อยเอินผีเอินสังจากก้อยเลือดก้อยอย่างบางตายไล่เถื่อจนหลงพอเกิดเบื่อลำคาญพ่อตายจังได้มาประสานหอดเฮียนหอดบ้านซุ่มพวกเจ้าบ่ยานละบ่ฟังความสอนหลวงพ่อก็วิ่งวอนละผู้เจ้าอีกเถื่อท่านพวกเจ้ายอมเสียสัญญาภาคีปล่อยเสียให้เงินพี่ลอยตำลึงเป่าเป่าจัน ยาใส่คือเก่าละแต่คือเป็นมา แล้วไปสิขอวิงวอนละผู้เจ้าอีกเดียขั้นพวกเจ้ายอมเสียสัญญาภาคีไปเสียให้เงินพี่ลอยตำลึงเป่า เป่าเด้อพระว่าทั้งผู้เมียผัดเราเงินลอยตำลึงก็อากาศเล็กถึงความดีมีตาหลวงพ่อเอ้ยตัวผู้ขานี่ว่าอยากเอาสองเขาหันยันบักหัวอันตรพานผ่านไปก่อนผู้ขาขอแยกก่อนแยกเงื่อนแยกสร้างเกิดสัตว์ใดกายาพักกายาภพยาพอหัวนั้นคือมาบ่จากเป็นสักมาลายขั้นแน่นอนยามตายไปสู่โลกใหม่ขอเกิดในดงใหญ่น้ำป่าน้ำดอนขอลี้ภัยสัญจรจากผัวคนนี้ขั้นแม่นเป็นจังสี่สิสมปรารถนาตกลงทำสัญญาเดียวนี้หลวงพ่อ ทั้งผู้ผัวเอาต่อลำคันพ่อตายฟังเมียเบาโดนลายเกิดขั้นขี้เขียวมึงคือสร้างบ่เลวละบ่เลวบ่ลาสร้างกูพ่อปานมาละบ่อยากเกิดห่วงกูกะบ่เมาความขาดคนจังมึงอย่าใส่ตาถึงเลี้ยวมาทางพี่กูตายจากสัตว์นี้สิไปอยู่ในนองไปลีอยู่ในคลองเป็นหอยหน้าตำกูกะบ่อยากลำเห็นผู้เห็นคนกูกะบ่อยากลำเลี้ยวเล่ผู้ใดอีหลอกตัวจังได้กูสิขอหลีกเป็นหลวงพ่อคิดได้เป็นขันยาปาตานาอยากนั่งอยู่ในคลองเบิดไปที่เป่าบักหอยนี่กะสิเน่าแห้งตายคือกันส่วนนางเมียพัดที่ท่านยังเกิดอยู่ป่าย่านขาดน้ำขาดทาบ่มีน้ำกินย่านเป็นวิงเป็นวินลมตายหายเป่าหลวงพ่อเอ้ยตัวผู้ขานี่เราอยากขอน้ำอยากขอหนองปะนะว่าเพื่อเอาไว้สำรองหาอิดหายาทั้งผู้ขวาปากปะเศร้าเลยเศร้าเลยน้ำเป็นของกูเอ้ยล่ะบ่มีส่วนแบ่งมึงอย่ามาท่าแข้งบวชจ่าพาที่ไปอยู่ดงคีรีกายามาว่อนเบาหลวงพ่อนั่งเข้าเมาจักสิเฮ็ดแนวใดบ่เข้าอกเข้าใจผัวเมียยากแยงมาจำกัดจำแบ่งที่เกิดที่นอนพระอินทาเลยสั่งหอนหาทางซอยแก่หลวงพ่อเกือบที่แย่ละบ่มีทางไปจังได้บอกเตียวไว้ว่าบ่ห้อยหน้าตำเจ้านั้นบ่อยากรับเห็นผู้เห็นคนเจ้าก็ต้องอดทนกุมหน้าพายางหากมีภัยต่างๆมุ่งมาลาวีปิดป่าทันทีนอนเฉยลีอยู่ หอดย่ำแดงเขาอูในดินในหนองบัดย่ำน้ำไหลน้องกะจะออกมาเที่ยวส่วนอีหลอกอยู่เปียวน้ำปลาน้ำดอนให้หูจักสังวรเก็บน้ำเบาไว้อยู่ในหัวใหญ่ๆย่ำมีน้ำไหลเจ้าพ่อลงบ่ตายเสียไปเป่าเป่าตามที่หลวงพ่อเล่าสี่เหตุแกงผลพวกเจ้าทั้งสองคนพ่อใจอยู่บ่สองผัวเมียบ่ต่อว่าสาธุดีหลายถึงหลวงพ่อตัวได้บัดสองผัวเมียบ่ต่อว่าสาธุดีหลายหลวงพ่อได้ผลไปได้พรสมส่วนก็ได้หยุดปัดปวนอยู่ดีมีศีลเลยหาอยู่หากินของสุขโดยดังอยู่ไปจนกระทั่งเฒ่าแก่ชราจนว่าหมอละนาตายไปโลกใหม่สมกับความฝันไปได้ไปเป็นบักหอยส่วนผู้เมียไปเกิดอยู่ดอยน้ำพุน้ำป่าสมกับพวกเพิ่นว่าป่าให้ดูดันเป็นอีหลอกยังขั้นจนสู้มือนี้ส่วนบักหอยไปดีในน้ำในดอกย้ำใครออกเลี้ยงน้องมากได้คือเก่าอันนี้เป็นเรื่องเล่าละแต่ยังเป็นคนมีลูกมากอยากจนเศร้าคนคือว่ามีทางนี้เพิ่นว่าเทียนจิตเทียนใจอย่าเป็นคนจังไรเบาไล่ยายห่างอย่าเอาเป็นตัวอย่างเรื่องบักหอยกับเมียมีแต่เสียกับเสียบ่มีทางใดให้หูจักเข้าใกล้ปรึกษาพระสงฆ์อย่าเศร้าว่าตาโนงว่าดีก็มูให้หูจักเขาอยู่ในพระศาสนาให้เขาวัดเขาว่าบวชเรียนเขียนอ่านอย่าเป็นคนการการดำดำมองบองแอบประพฤติตามของโบราณเขาแก่ อันนี้ก่อนหลวงพ่อหลวงปู่พระพรหมวัดกีฬาดีหลวงแต่งให้ผู้ขาลำจะโดนด่วนบัดนี้เอาผู้ละก่อนสักวันเอาลำด่วนบัดนี้ ให้ล่ะ
เอาละนี่บัดนี้ฉันขอเรียนทุกคนโปรดทราบบัดนี้ฉันขอเรียนทุกคนโปรดทราบนั่งฟังธรรมเด้อละแม่สาบลาทั้งบ่าวทั้งสาวทั้งบ่าวทั้งสาวทั้งหัวดำหัวขาวทั้งนายทั้งไทยทั้งกำนันละผู้ใหญ่ตำรวจและทหารทั้งข้าราชการชาวนาชาวไร่ ชาวไร่ตลอดพ่อข้าไงในโลกเสรีแต่ตามที่ใจหนังกันงอให้เป็นมิตรติดต่อหน้าที่การงานอย่าละประพฤติเป็นบ้านโลกลงจมจอบให้พากันเด้อละแม่ละประกอบหน้าที่ทางดีหน้าที่ทางดีอยู่ในโลกเสรีปกครองของเกี่ยวให้รักษาปันเซลทุกอย่างภาษาถือว่าคนเกิดมานำกันทั่วโลกอยู่ในพื้นเด้อละแผ่นโลกโลกป่าเนื้อเดียวกันป่าเนื้อเดียวกันว่าเป็นป่าคนอันแผ่นดินคนบนตั้งแต่ขังก้อนก้อนหลวงแล้วหลายวันนั่นมาแล้วหลายพันล้านปีนี้จากเกิดมาแล้วเด้อละแผ่นดานดากระเพปานปูเกิดก้อนหัวปูตายไปไล่หนพวกลูกหลานเลยวนหลงเขาลึกก่อโดนมามีหลายก่อ แตกไปหลายนาแต่จะเดินเพิ่นว่าพ่อแม่เดียวกัน อังกฤษเยอรมันกินแก้วแก้วแขกอยู่ต่อมาเลยแตกกันหอดภาษาเป็นบ้านสร้างเกหาผิวทุกอย่างโอยนานแล้วด้านหน้าทุกประเทศต่างๆบ่สามัคคีไปแล้วก็บ้าไปดีขากันขันต่อเป็นจังสันโลดบ่แนวบ่ปากโศกแก่กระเจ้าโลกคงจับกันบ้านกูมันจังแห่นเด้อละแม่ทางถูกตั้งตุไก่กำสัมภโลกสมัยถูกความสามัคคีแตกคนกำลังละแยกแบ่งเราแบ่งก่อแต่ไปต้นไปต่อลงไหลไปใหญ่โอ้ยนั่นเดียวนั่นนาทุกวันนี้คนเราเอาใจใส่เหลียวสองมองนำมาโลกลงความงามตันหาพาลุวิชาเป็นผู้เกิดกว่าน้ำใจโลกจะเลื่อนเลยไปทั้งวัดทุทานทุทานทุกประเทศทุกชาติบัดวนวันเอกบัดวนวันเอกคนทางไอ้ล้นเล่ใจลอยทางกันโอ้ยนั่นเดียวนั่นนาไปนั่นนาหลักก็บังลาสิน้ำจียองสองตีนอยู่คนละพื้นดินป่างุ้มตอบหอบยังมีการเดินมาโตตอบโตตอบเสียงดาหากันว่ามีขึ้นมีวันบางสงครามปากเดี๋ยวนินทางาน้ำผลพิษเผามาได้ใส่โคตรทหารปกครองกันอยู่ให้ห่างกันเบิดมูทุกชาติภาษาแม้ละที่ไปสีมาทางไหนก็ง่ายเดี๋ยวนี้โลกแบ่งไปผักบวกไปมันหลายประเทศแตกกัน แต่กันสาใจหลายพวกหัวก่อนฟังหัวคุณบ่มาหาบ่โลกบ่มีทำปกคุมมุ่งเมานั่นแล้วนั่นนะตั้งแต่กี่แต่ก่อนเราบ่ตั้งผิดกันมาละสมัยถูกบละกงคนแตกแยกเบิ่งละเห็นเพิ่นแตกเพิ่นแตกไปใหญ่เด้อไปประชาชนหนีไปเหมือนมัวทั่วโลกหลายประเทศเศร้าโศกลบดีหนีภัยคนอยู่ไปบ่ไหวลบหนีมีหมูบางเกิดบ่ได้อยู่หอบโยหอบเนียเอาอินโดนีเซียโนนีลีลีคันมันหนีได้ละแม่จางอีกจางอีกสาเนกันมาไปอเมริกาหอดเมืองยุโรปหลายหมื่นคนเด้อแม่แต่โก